ผมเชษฐ์สบายบัฟฟาโลนะครับเป็นมือกลองของวงสบายบัฟฟาโลนะครับบ้านผมเนี่ยคืออยู่ตำบลหนองขยาดอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับก็จะอยู่แบบใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสบายๆแบบแนวสมถะครับ ผมอยู่กรุงเทพเนี่ยผมก็เล่นดนตรีอยู่กับแสงสีเสียงไอ้ที่มาอยู่สมถะได้มันกลับมาเฝ้าแม่แม่ป่วยอยู่โรงพยาบาลนานๆเลยเราอยู่จนเห็นสัจธรรมคนร่ำรวยใส่ทองไปเยอะแยะมากมายนอนรถเข็นมาสุดท้ายก็ถูกถอดออกหมดเลยตายก็เอาไปไม่ได้สักอะไรสักอย่างเราดูแล้วคนรวยคนจนคนอะไรต่างมันหนีไม่พ้นอ่ะไม่หนีไม่พ้นความตายงั้นเราก็เลยคิดว่าโอ้นี่เราไปลุ่มหลงแสงสีเสียงเพื่ออะไรสมัยก่อนตอนนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังเคยไปเล่นคอนเสิร์ตแต่ละที่เขาก็ให้ไปพักโรงแรมห้าดาวทั้งนั้นจะรู้ว่าไม่ต่างกันเลยมันอยู่ที่ใจเราใจเราเป็นสุขอ่ะมันอยู่ที่ไหนก็ได้ไอ้ที่โอโถงใหญ่ๆโตๆสุดท้ายเราก็ต้องเข้าไปนอนในห้องเล็กๆแล้วก็ตอนตายยังอยู่ในที่เล็กกว่าอีก เขาชื่อขวัญยืนทีนี้คนก็มองว่าเขาเป็นเหมือนผีปอบก็จับล่ามโซ่การแกล้งรังแกเคยหนีไปนอนป่าช้ามาดักรอขอความช่วยเหลือผมตรงข้างถนนก็เลยเอาให้มาอยู่ท้ายสวนแต่ตอนนี้คนแย่งตัว <laughs> ดังเป็นคนดังไปแล้วนะครับแย่งตัวไม่มีคิวว่างเลยเนี่ย ขวัญยืนนะครับชื่อขวัญยืนนะครับเป็นคนที่สู้งานไม่เคยยอมแพ้งานใดๆทั้งสิ้นที่เขาจ้างทั่วแย่งตัวเนี่ยทำอะไรบ้างมีอย่างเช่น
ไปโกยขี้ไก่โรยขี้ไก่
อ่า
แล้วก็ถากหญ้าตัดอ้อย
อืม
แล้วก็ไปโรยปุ๋ย
โอ้ชีวิตนี่มันมันไม่ได้ธรรมดานะเหมือนอยู่ในเหวนรกแต่ตอนนี้อยู่สวรรค์บนดินแล้วมีกินมีใช้อะไรก็เก็บกินได้หมดแล้วแถมยังมีงานด้วยแล้ววันนี้ไปงานเดี๋ยวออกแล้วใช่ไหมออกไปทำงานแล้วเนี่ย
จะออกไปทำงาน
แต่ก่อนไม่มีมอไซค์ไม่มีจักรยานเดี๋ยวนี้มีหมดเลย